ไปทำยาดมนะคะ
ของจังหวัดมุกดาหารนะครับหรือว่าเป็นกลุ่มของจังหวัดนครพนมสกลนครหรือว่ากลุ่มสนุกนะครับที่เขาเรียกว่า สกลนครนครพนมมุกดาหาร ผมขอแนะนำตัวครับผมชื่อนายสมรภูมิมงต้นนะครับชื่อเล่นชื่อต้นนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ที่จะพาคณะ ไปทำกิจกรรมต่างๆวันนี้เราจะได้ทำสองกิจกรรมครับกิจกรรมแรกที่เราจะไปคือเป็นการย้อมผ้าคราม
สวัสดีนะคะที่ฉันนางสาวกาญจนาคำปานนะคะเจ้าที่งานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะหรือเรียกชื่อเล่นว่าน้องยาย่าก็ได้นะคะอ่า นั่นนะคะหน้าตาอาจจะไม่ได้สวยนะคะแต่ แอล ดี นะคะอ่านะคะพยายามเต้นนะคะพยายามเต้นเท่านั้นนะคะ ขอต้อนรับนะคะคณะทุกท่านนะคะเข้าสู่ยังศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานของเรานะคะวันนี้ขออนุญาตนะคะเป็นนะคะเป็นผู้นำนะคะในการนำพาทุกท่านเข้าเยี่ยมชมในแต่ละจุดของแต่ละจุดกิจกรรมนะคะศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานของเรานะคะมีพื้นที่ทั้งหมด สองพันสามร้อย ไร่นะคะพื้นที่ดำเนินโครงการนะคะและมีพื้นที่ป่านะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าไร่นะคะบหลายปันใดค่ะนะ <laughs> พื้นที่บหลายปันใดนะถ้าสิพาย่างซื้อกับย่านเมื่อยนะคะอ่าใครเป็นความดันเบาหวานคอเลสเตอรอลหรือเส้นเลือดสูงกรุณาแจ้งบอกนะคะอ่านะคะกว่าเราจะได้กินข้าวน่าจะบ่ายโมงนะคะวันนี้นะคะอ่านั่นเองนะจุดแรกนะคะที่เราผ่านนะเมื่อกี้เราไปเรียนมาแล้วนะคะตรงด้านซ้ายมือของทุกท่านคืองานศึกษาและพัฒนาด้านสาธารณสุขนะคะในตรงโซนนี้นะคะจะมีการปลูกพืชสมุนไพรมากกว่า สองร้อยแปดสิบ ชนิดนะคะและมีการสอนนะคะการทำลูกประคบยาอมยาดมยาหม่องเมื่อกี้เราทำไปแล้วนะคะยาดมนะคะอ่านั่นเองแล้วเราจะมีการเปิดสอนหลักสูตรการนวดนะคะนวดตัวนวดอ่านวดตัวนวดสปานะคะนวดแผนโบราณนวดนวดแผนไทยนะคะนวดหน้าด้วยฝ่าเท้าไม่มีนะคะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะเราไม่เปิดสอนนะคะหรือใครต้องการอยากแค่มานวดไม่ได้อยากมาเรียนก็เราคิดชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบบาทแค่นั้นเองนะคะนวดแล้วมีแห้งมีแหงค่ะอันนี้นะคะอ่านะส่วนอีกสองฝั่งนี้นะคะเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ป่าไม้นะคะของเรา ตั้งแต่พยุงนะคะอ่ามีไม้พยุงมีตะเคียนนะคะมียางนานะคะมียางพาราพวกนี้นะคะและเขตต่อไปนะคะทางด้านทางฝั่งซ้ายมืออยู่นะคะก็จะเป็นงานอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่านะคะตรงนี้ของเรานะคะเราจะมีสัตว์ป่าต่างๆหลากหลายชนิดนะคะที่เราอนุบาลรักษาไว้นะคะเพื่อให้ลูกหลานได้เข้ามาเยี่ยมชมนะก็มีตั้งแต่ไก่ฟ้าพญาลอมีนกยูงนะคะมีเนื้อทรายมีกวางนะคะมีหมูป่านะคะ มีกระต่ายป่า มีนกป่านะคะ มากมายหลากหลายชนิดเดินเข้าไปข้างในจะเป็นกรงนกขนาดใหญ่นะคะที่มีนกหลากหลายสายพันธุ์ให้เราเข้าไปดูได้นะคะ และตรงส่วนทางด้านขวามือของทุกท่านนะ เป็นงานศึกษาและพัฒนาด้านประมงนะคะ ตรงงานนี้นะคะของเรานะคะก็จะมีนะคะอ่ามีการเลี้ยงปลานะคะปลานิลนะคะในการเลี้ยงปลานิลแปลงเพศนะคะ มีการเลี้ยงปลาในบ่อดิน มีการเลี้ยงกบคอนโดนะคะอ่านั่นเองนะของเรานะคะ ตรงนี้เรามีการส่งเสริมการแปลงเพศปลานะคะ แปลงเพศคนไม่มีนะคะอ่านั่นเองค่ะแปลงเพศปลาเราจะแปลงนะคะ แปลงเพศปลานิลนะคะ แปลงจากเพศอ่าเมียเป็นเพศผู้นะคะอ่าเป็นอย่างคือแปลงเป็นเพศเมียเป็นเพศผู้นะคะ เพราะว่าอ่าปลานิลตัวผู้นะคะมันจะมีตัวใหญ่นะคะ น้ำหนักเนื้อเยอะนะคะ นี่เวลาเราไปทำเวลาเอาแปลงเพศเสร็จแล้วอ่ะเวลาเราขายตลาดนะคะ ก็จะได้ราคาดีนะคะ น้ำหนักกิโลเยอะนั่นเองนะคะ อันนี้ถ้าใครสนใจมาเข้ารับการฝึกอบรมกับเราได้ใช้เวลาอบรมด้วยกับเราสองวันนะคะ อบรมเสร็จเราได้ปัจจัยการผลิตกลับบ้านคือได้พันปลานิลกลับบ้านไปคนละ สามพัน ตัวนะคะอ่านะคะอันนี้เราเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นจำลองนะคะ มีวัวมีแกะเอ่อมีวัวมีหมูดำมีไข่ดำมีกระต่ายดำนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวัวดำหรือวัวโคเนื้อภูพานนั่นเองนะคะ ถ้าใครสนใจอยากซื้อไปไปเลี้ยงเล่นก็ได้นะคะ ตัวหนึ่งไม่แพงนะคะ ตัวละ สิบห้าล้านบาทนะคะ ถ้าสนใจนะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์พระราชทานนะคะอ่าได้เราได้รับอ่าพระราชทานนะคะมาจากนะคะอ่าประเทศญี่ปุ่นนะคะทรงมอบนะคะอ่าโคเนื้อวากิวนะคะหรือโคทาจิมะนะคะ ให้กับทางสมเด็จพระเทพนะคะนั่นเองนะคะอ่ากลุ่มนั้นเสร็จแล้วนะคะอ่ากลุ่มนั้นเสร็จแล้วนะคะ อ่าสี่คันค่ะ วันนี้เราสี่คันนะคะ กลุ่มนั้นเพื่อนเพื่อนมาเร็วไปเร็วนะคะจังใดก็กินข้าวพร้อมกันค่ะ <laughs> คนเร็วเร็วก็อยากค่ะเลยกินข้าวพร้อมกันนะคะ
ก็กลุ่มกลุ่มกลุ่มที่สองนะครับนะเพื่อ
เออนะเอาโบกมือทักทายเพื่อนด้วยนะคะ
อ่า
อ่า นั่นเองค่ะ
อ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้รถผ่านไปเดี๋ยว
อันนี้แหละค่ะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้การทำผ้าย้อมครามนะคะ
เดี๋ยวน้องๆน้องๆ
อ่านั่นเองนะคะ คุณดีมากเลยนะคะ ใครที่เป็นปวดข้อปวดกระดูกนะคะ เส้นเอ็นนะคะอ่าปวดตามเนื้อตามตัวนะข้อเข่าไม่ดีนะคะ เราสามารถนะคะกินตรงนี้เราจะมีเขากวางอ่อนบดแคปซูลนะคะ กระปุกหนึ่งมีสิบเม็ดนะคะ กระปุกหนึ่งมีสิบเม็ดค่ะ ทานได้วันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะ ใครที่เป็นข้อเป็นเอ็นไม่ดีนะคะ สามารถกินนะคะ แล้วก็จะค่อยๆหายเป็นปกติได้ ส่วนเพศชายนะคะ อะไรที่มันเกิดพร้อมกันแล้วมันตายก่อนนะคะอ่า มันจะซอยฟื้นคืนชีพขึ้นมาค่ะ คือหนึ่งห้าครั้งนะคะอ่าห้าครั้งเนี่ยอย่างกับลูกเงี้ยวค่ะเออ ลองเบิ่งลองเบิ่งนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เราจำหน่ายอยู่ที่กระปุกละสองร้อยห้าสิบบาทถึงห้าร้อยบาทนะคะ
คือสิขายบ่ออกดอก
นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะ ในส่วนของงานอุตสา